สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลือดบ้านนอกครับ เดี๋ยวนี้จะขุดหลุมแล้วครับ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างจะแปรปรวน มันเริ่มมีเมฆขึ้นมาครับ เมื่อคืนก็มีฝนอ่อยเล็กน้อย ขยายมาแหมประมาณ สองสามเมตรครับ น่าจะพอสำหรับแปลงคอกสำหรับงัวแม่ เอ้ย ควายแม่อยู่ <coughs> วันนี้ป๋าไปเลี้ยงมาครับ งัวน้อยนี่ฮิตครับ นอนหมดละ พากันเดินข้ามดอยไปครับ ตึงงัวตึงควายเลยวันนี้ ครับหน้าที่ครับคนเดียว เพราะว่าคนเฒ่าไปแห่ไปฉีดวัคซีนกันหมดแล้วครับ เขาฉีดเข็มสองเข็มสามหมดแล้วครับ ผมยังไม่ได้ฉีดเลย หมดสภาพครับ งัวน้อย <laughs> บ่เคยเดินไกล อากาศมันบ่ค่อยมีแดดครับ แมงจะนัก ถึงแมงงนถึงเหลือบ ครบแข้งครบขานี่ นำพาตัวพาหะเชื้อตัวเชื้อโรคครับ แมงดูดเลือดนี่ ทันทีก็โดน มันเริ่มร้อนครับ อากาศเมื่อวัน มันบ่ค่อยหนาวแล้ว อืม ตอนเปิ้นบ่มาก็จะบ่ไล่ก็ หืม อืม แมงงนก็นัก ต้องซื้อยามาพ่นละ พ่นลงตัวงัวครับ ชื่อยาชื่อสามัญมันก็คือ ไซเปอร์เมทิล ชื่อการค้ามันมีหลายอย่างครับ มีถึงซีนอน มีถึง อะไรอย่างสารพัดจำมาได้ครับ แต่ตัวยามันจะ บอกว่าชื่อไซเปอร์เมทิล มันจะมีความเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่ครับ ยิ่งความเข้มข้นนัก มันก็จะมีฤทธิ์ รุนแรงขึ้นครับ อัตราการผสมก็จะ ต้องเช็ค ดีๆครับ ใส่หนักไปก็บ่ดีนะ ถ้ามันมีความเข้มข้นสูง อย่างที่ผมใจ ตรงวันนี้ก็จะเป็น ความเข้มข้นประมาณสิบครับ สิบเปอร์เซ็นต์ พ่นยุงนี่ตายอยู่ครับ พ่นเหลือบ พ่นตะข่ายละไว้แล้วเหลือบมันไปเกาะนี่ตายอยู่ มันเจอยี่ห้อซีนอนครับ ยี่ห้อติดข้างขวดมัน แต่ยี่ห้ออื่นก็ใช้ได้ครับ ถ้าเป็นไซเปอร์เมทิล ความเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้วครับ ก็ต้องใช้ความเข้มข้นสูง <coughs> เพราะว่าแมงหมู่นี้มันตัวน้อยครับ น้ำหนักตัวมันน้อย เวลาเราฉีดลงวัวลงควายนี่บางที มันเลียครับ ก็เอาแค่ฆ่าแมงงนครับ ใส่หนักไปเดี๋ยวมันจะมีผลกับงัวกับควาย กินกันมานักอยู่ เอามาพักไว้นี่ครับ แล้วก็เทเพียงให้กิน ควายก็เหมือนกันครับ เอาเพียงใส่ให้ห้าหกมัด ปล่อยมันกินอยู่ในคอกครับ ควายนี่จะสบายครับ หลังจากมีคอกที่มุ้ง มุ้งแล้ว แมงงนก็จะบ่ตอมครับ ตอนอยู่ในคอก ช่วงเวลาพักนี่มันจะบ่ขี้นะ มันจะบ่ขี้บ่เหี่ยว ถึงมันขี้มันเหี่ยวมันก็จะขี้เหี่ยวฝั่งเดียวครับ มันจะบ่อวยคอก แต่งัวนี่บ่ได้ครับ เก็บเข้าคอกเร็วนี่มันจะขี้จะเหี่ยวไปเลยครับ บางทีเขาปล่อยอยู่ข้างนอกมันก็บ่เหี่ยวนะ เข้าไปในคอกปิดประตูปุ๊บ เอาแล้ว โจก <laughs> โจกละ สองสามวันก่อนนี่ งัวขาวครับ ฝ้ายกับ นายจนกัน จนกันแต่เลย ตุ๊บตับตุ๊บตับ เพราะว่า ใส่สายดังครับ ใส่สายดังให้งัวสาวตัวนั้น แล้วคอกมันอยู่ตรงข้ามกันโมโหมันไปคิดจะได้ ตกคำวันมาจนกันเลย แต่ตอนนี้มันยังแล้วครับ ดีเนี่ยตัวนั้นทำเขาครับ ขุดเขาออก ถ้ามาขุดเขาตอนนี้น่าจะเขาน่าจะยาวพอๆกันเลย ซื้อเข้ามาเมื่อ ต้นปีที่แล้วครับ สำหรับงัวขาว ชาโลเล่ตัวนี้ ตอนนี้สถานะก็ต้องอยู่ครับ เจ็ดแปดเดือนแล้ว ตอนผมปางัวออกไปเลี้ยงมันบ่มีแดดนะ ตึงหินตึงคุ้นลุมครบตึงคนตึงงัวตึงควาย พอปลางัวปลาควายปิก แดดออกครับ เนาะ ตัวนี้ จนกับควายครับนี่ ยอมรับจิตใจมันเลย <laughs> ใจกล้าขนาด จนควายนี่ มันบ่มีเขานะ เพราะว่าผม ใจยาท้าเขาครับ แต่เหมือนจะมีอยู่ครับนี่ <laughs> มันบ่ได้หัวโล้นซะทีเดียวครับนี่ เป็นกระดูกครับแข็งๆนี่ มันเหมือนจะเป็นเขานั่นแหละ พอมันโดนควายจนนี่ หนังเทอะหมดแล้ว จนกับแม่ถุงทองนี่เนาะ ใส่กันตุ๊บตับตุ๊บตับ สุดท้ายมันชนะครับ <laughs> เออ ยอมรับเลย มีการกลัวครับ สุดยอดเลย <laughs> ขนาดมันตัวน้อยนะ เดี๋ยวมันจะใหญ่ขึ้นแหมครับตอนนี้ ควายเหมือนจะขางหญ้าครับ งัวมันเข้าไปกินใกล้ ควายถุงท้องแม่ถุงท้องครับ มันปุ่งเข้ามาหา พี่แกก็ก้มหน้าจนกันเลย เออ มันเป็นลูกไม้มั่งครับ เป็นลูกจ่าฝูง คอกมันก็สะอาดครับ คอกสะอาดสะอ้าน บ่มีการขี้บ่มีการเหี่ยวลงที่มันนอน มันจะขี้จะเหี่ยวอยู่ฝั่งหนึ่ง ลูกแม่มั่งสองตัวครับ นิสัยเหมือนกันเลย แก้วตาก็เหมือนกัน ขี้เหี่ยวอยู่ฝั่งหนึ่ง นอนอยู่ตีหนึ่งครับ อ๋อ ย่ำหางละ ส่วนแม่มั่งตอนนี้นี่คอกลมครับ ลืมไปเห็นละ เรื่องขี้เหี่ยวเป็นตีเป็นตางนี่ <laughs> ต้นตำรับแต่แต่ ลืมครับ ลืมลายตัวเก่าเห็นละ ตั้งแต่ซื้อมาใหม่ๆครับแม่มั่ง มันจะขี้จะเหี่ยวอยู่ฝั่งหนึ่ง มันก็ถ่ายทอดพันธุกรรมนี่ไปส่งไปถึงลูกครับ เวลาใครไปซื้องัวซื้อควายก็ เลือกเอาครับ ถ้าเลือกจูคอกได้ยิ่งดี เลือกเอา นิสัย ถ้านิสัยดีก็มันจะส่งไปถึงลูกถึงหลานครับ ส่งไปหมด ถ้าตัวไหนลึก ตัวไหนขี้ซวก มันก็จะส่งไปเหมือนกัน ส่งนิสัยซวกๆนี่แหละ ไปถึงลูกถึงหลาน นิสัยที่กินหญ้าดี ก็เหมือนกันครับ มันก็จะส่งไปหมด เพราะฉะนั้นการเลือกแม่พันธุ์ที่ดี ก็มีใช้ไปกว่าครึ่งครับ แม่มั่งนี่ ถ้าว่าลึกมันก็ลึกอยู่ครับ แต่มันก็ให้ลูกงามอยู่ ลึกในเรื่องปุ๊บไปเสาะกินหญ้าครับ เวลา ปลาไปเลี้ยงนี่ต้อง เอาเจือกติดไปตัว ใส่เจือกไป ถ้ามัดลักนี่จะกินหญ้าดีครับ ถ้าปล่อยนี่จะป้ามูเอล มันจะเป็นตัวนำ มันเป็นผู้นำครับ ภาวะผู้นำมันมีอยู่ ถึงมันจะลึกแต่มันก็มีภาวะผู้นำอยู่ครับ สำหรับงูตัวนี้ ทุกตัวก็จะเอามันเป็นแม่เก้าครับ พอมันมาอยู่ก่อน <coughs> ตอนมันอ้วนนี่มันงามนะ ตอนอ้วนสมบูรณ์งามครับ ตัวมันจะใหญ่งาม ล่ำครับ แต่ตอนนั้นผมยังไม่ได้ทำคลิปครับ เมื่อละ ตอนเอามาเลี้ยงใหม่ๆ ตอนผสมครั้งแรกนี่ผสมตัวครับ ผสมตัวบติด เพราะว่ามันเป็นยูเรียพัดมา ยูเรียพลาสมาก็จะอยู่ เวลาเขาเปิดดูจิ๋มมันเขาจะเห็นเขาจะหันว่ามันเป็นตุ่มครับ ตุ่มใสๆขึ้นเต็มเลย ตอนนั้นผสมตัวบติดครับ แล้วก็ใช้วิธีผสมเทียมก็ออกมาเป็นวันดีครับ หนึ่งตัวละ แล้วก็ผสมตัวที่สองเป็นแก้วตาครับ นี่ก็รอยานมทำเขา จริงๆวันนี้ก็จะทำเขางัวครับ ทำเขาแก้วตา แต่คนเฒ่าเป็นมีนัดกับหมอครับ หมอนัด นัดไปฉีดวัคซีนกัน ก็น่าจะเห็นวันสองวันครับ ดูฤกษ์ดูยามละ เดือนนี้ก็เดือนสี่ครับ สี่แปดสิบสอง เสียสุกกับปุดครับ <laughs> อันนี้เป็นตำตำหาตั้งเหนือครับ หลายวันแล้วครับ วันสองวันนี่แหละ คนเฒ่าน่าจะไปฉีดพร้อมกันเลยวันนี้ หายแซบ ที่แรกว่าไปส่งคนเฒ่ามายิงครับ สุดท้ายไปด้วยกันเนี่ย น่าจะไปบูดเข็มสามปุ่นละอืมมันกินหญ้าดีนะ แต่หัวมันแน่นกว่าเขานี่ ถือว่าแน่นอยู่ ตอนหมูมันไปก็บอกไปครับ มาอยู่ตะก้นควายไป พอหมูมันหายซะหมด มันก็ห้องหา ผมก็ปาควายไป มันก็หล่นตะก้นควาย <laughs> ว่าปอมอยู่ตะควายมัน ดีที่ว่าควายมันบ่ขี้ซวกตัวใดครับ